สวัสดีจ้า กลับไปแล้วกับ
Mac and Joy Channel
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ
อืม
มันมีเหตุผลที่เราต้องพูดถึงเรื่องนี้ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปฟังคลิปยาวกัน
อืม
วุฒิภาวะมีทั้งหมด
สี่มิติ
สี่ด้านหลักๆ มีด้านอะไรบ้างคะคุณจอย
มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ทางสังคม ทางสติปัญญา แล้วก็ทางการเงินอืม
อืม อ่ะเริ่มด้วยที่ข้อหนึ่ง
ก็ถ้าวุฒิภาวะทางอารมณ์ก็คือเป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
อืม
แล้วก็ไม่ระเบิดใส่คนอื่น ไม่โวยวาย แบบนี้เรียกว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์
รู้จักการแสดงออกอย่างเหมาะสม
ใช่
แสดงว่าเป็นคนที่มี อี คิว ค่อนข้างสูง
อืม
หรือไม่ตัดสินใจด้วยความหงุดหงิด ใช้วิธีใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา
อืม อืม
นี่คือคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ต่อไปวุฒิภาวะด้านที่สองคือด้านอะไรด้านสังคมอ่ะด้านสังคมมีอะไรบ้าง
ก็เหมือนรู้จักการวางตัวอยู่กับผู้อื่นได้ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเคารพในกฎกติกาของสังคม
และรู้จักการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
อืม
การมีวุฒิภาวะทางสังคมทำให้เราเข้ากับคนอื่นได้ง่าย
อืม
และทำให้เราทำงานเป็นทีมได้ดี และได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ต่อมาข้อที่สามคืออะไรคะ
วุฒิภาวะทางสติปัญญา
อ่ะข้อสามนี้เกี่ยวข้องกับอะไร
ก็ เกี่ยวกับเอ่อมีความคิดวิเคราะห์ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลและไม่ใช้อารมณ์ เปิดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอืม
อืมคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านนี้จะไม่ด่วนสรุปแต่ว่าจะหาข้อมูลหรือเปรียบเทียบและใช้ความผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตนเองหรือพวกคนที่มีความสนใจใคร่รู้อะไรต่างๆตลอดเวลา
อืม อืม
พวกนี้มักจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางสติปัญญา
อืม
ข้อสี่ ข้อสี่วุฒิภาวะทางด้าน
การเงิน
โอเค การเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางด้านการเงินเป็นอย่างไร
ก็เป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างพอดี ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคนที่หาเงินเก่งอย่างเดียว แต่ต้องบริหารจัดการการเงินได้อย่างเป็นระบบด้วย
รู้จักวางแผนอนาคตไม่สร้างหนี้เกินตัว
อืม อืม
แล้วก็มีการออมเพื่อความมั่นคงในระยะยาว คนที่มีวุฒิภาวะทางด้านนี้ไม่เพียงแค่หาเงินเก่ง แต่ยัง
อืม
จัดการได้อย่างมีระบบจึงใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงและมีอิสระทางการเงิน นั่นก็คือไม่เป็นภาระคนอื่นหรือสร้างภาระ
อืม
ด้านการเงินให้คนอื่นหรือกับตัวเอง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลามีคนบอกคุณว่าคุณมีวุฒิภาวะทางด้านอะไรต่างๆไม่ดีนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณสามารถตอบกลับไปว่าทางด้านไหนล่ะ
อืม
อืม
ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะไปทำแบบทดสอบกันค่ะ
โอเคแค่นี้
ไว้ติดตามนะคะ
บ๊ายบาย